สวัสดีค่ะแอนไทยเอเวอเรสต์ค่ะบุรีรัมย์ค่ะ มาลงสวนของคุณแม่นางนะคะ บ้านรุนค่ะ บัวเชษจังหวัดสุรินทร์ค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกต้นหนึ่งนะคะ
ไม่ออก แล้วก็มีกระซุ่มเลย
ค่ะ มีซึมมาค่ะ แต่ว่าไม่สามารถที่จะ
ได้น้ำยา
ได้น้ำยางก็เลยปิดหน้าไว้นะคะ อันนี้เราจะทำการ
ตุ่มไว้
ฟื้นฟูทดลองรอบแรกนะคะ โดยการใช้ปุ๋ยน้ำแล้วก็ปุ๋ยเม็ดของเรานี่นะคะ หวานเลย ค่ะ เปิดหน้าก่อน
กระดูกบ่ได้ยึดแล้ว
ค่ะ นี่ค่ะ ปุ๋ยเม็ดแล้วก็ปุ๋ยน้ำนะคะ
นี่ก็ฉีด โอ้ยอันนี้ก็ไม่ออก
บ่ออกคือกันตัวนี้
มันออกแต่มันคือออกมาแล้วมันก็หยุด
แต่มันใต้มันแตกหลายโพด มันแค่ออกมาแค่เปิดหนาไว้ซื่อๆแค่นั้น
ออกมาแค่เปิดหน้าแต่ว่าไม่ไหล
มันบ่ได้ไหล
อืม
ค่ะ
มันบ่ไหลลงกระโปะ
แล้วก็พักหน้าไว้ก่อนค่ะ
อืม
นั่นแหละ
โอ้แค่นี้แหละแม่
โอเค
แค่นี้แหละมันก็
อืม
เดี๋ยวประมาณสัก7 วันค่ะ ก็มาเปิดหน้าดูผลนะแม่เนาะ
อืม อืม
ค่ะว่ามันจะไหลต่อเนื่องไหม
อืม
ค่ะ โอเคค่ะ
จ้า